การนับจำนวนห่วงโซ่เนี่ยข้อสอบออกเยอะนะครับออกเยอะซึ่งหลายคนทำไม่ได้งงไม่เคยนับนะครับ พิจารณาแผนภาพสายใยอาหารในนาข้าวแห่งหนึ่ง โจทย์ถามว่าสายใยอาหารนี้นะครับสายใยอาหารนี้ดูโจทย์ถามนะสายใยอาหารนี้ประกอบไปด้วยห่วงโซ่อาหาร จำนวนเท่าไหร่ นะครับสายใยกับห่วงโซ่ใครที่เพิ่งเริ่มเรียนกับครูกบหนูต้องแม่นตัวนี้ก่อนนะครับสายใยอาหาร สายใย อาหารภาษาอังกฤษคือ food web นะครับอะไรก็ตามที่เป็นสายใยเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยนะครับเนี่ย จะต้องส่งกันไปเป็นทอดๆแบบนี้ เนี่ยนี่คือลักษณะของสายใย นะครับเนี่ย จะต้องเป็นแบบเนี้ย แตกแขนงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรียกว่าสายใยอาหาร แตกแขนงไปเนี่ยคือสายใยอาหารแต่ถ้า food chain หรือห่วงโซ่อาหาร ห่วง โซ่ อาหาร นะครับหรือ food chain ลักษณะของมันเนี่ย จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นเส้นเดียวแบบนี้ นะครับและสิ่งหนูต้องรู้ก็คือสายใยนั้นสายใยอาหารนั้นเกิดจากห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วง มาผสมกันมารวมกัน นะครับ สายใย อาหาร เกิดจาก นะครับห่วง โซ่ อาหาร หลาย ห่วง มารวมกัน นะครับมารวมกันขอโทษที มา รวมกันนะครับยกตัวอย่างเช่นครูกบลองวาดสายใยอาหารให้ดูก่อนเช่นครูกบเขียน A ถูกกินโดย B นะครับ และ A ก็ถูกกินโดย C นะครับและทั้งคู่ถูกกินโดย D อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ B มีถูกกินโดย E อีก นะครับถามว่าสายใยอาหารอันนี้ นะครับ สายใย อันนี้ เกิดจากห่วงโซ่อะไรบ้าง เกิดจากห่วงโซ่อะไรบ้าง เราก็ดูทีละสายไปเลยครับห่วงโซ่แรกปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็จบ เพราะห่วงโซ่ที่หนึ่งคือห่วงโซ่อันที่หนึ่งคือ A ไป C และไป D นี่คือห่วงโซ่ที่1นะครับ <coughs> ต่อมาห่วงโซ่ที่2เป็นยังไงครับ ตืด ไปตืด แล้วไปตืดนี่นะครับก็คือ A ไป B และไป D หมายความว่า B กิน A และ D ก็กิน B อีกทีหนึ่งแบบนี้ ลูกศรชี้ไปที่ใครฝั่งนั้นเป็นฝ่ายกิน ลูกศรเริ่มจากใคร แต่ว่าตัวนั้นอ่ะเป็นตัวถูกกิน นะครับแต่ถามว่าสายใยอันนี้จบแค่2ห่วงโซ่นี้ไหมไม่มีอีก1ห่วงโซ่ A ไป B และไป E อีกอันนี้ตัว E นะตัว E ครูกบเขียนผิดนะครับนี่จากตรงนี้ ไปนี่และไปนี่ห่วงโซ่ที่3นะครับก็คือ A ไป B และไป E อีก นะครับเนี่ย1ห่วงโซ่2ห่วงโซ่และ3ห่วงโซ่ นะครับทั้ง3ห่วงโซ่นี้รวมกันกลายเป็น1สายใยแบบนี้ จากตรงนี้แหละครับโจทย์ข้อนี้เขาจึงมาพลิกแพลงถามแล้วว่าแล้วไอ้เจ้าสายใยอันเนี้ยนะครับเจ้าสายใยอันเนี้ยมันมีห่วงโซ่อาหารเนี่ยอยู่ข้างในเนี้ยกี่ห่วงโซ่ กี่ห่วงโซ่
สี่ครับ
ไปพร้อมๆกัน ห่วงโซ่อันที่1เกิดจากต้นข้าว ไปหนอน ไปนก ไปงู แล้วก็ไปเหยี่ยวนี่คือห่วงโซ่อันที่1นะครับ ขีดเส้นไปเลยก็ได้ นะครับ ตืด มานี่ นี่คือห่วงโซ่อันที่1อันที่1นะครับอันที่2เป็นยังไงครับ ตืด ตืด มานี่นี่คืออันที่2เห็นไหมนะครับก็คือตั๊กแตนกินข้าวกบกินตั๊กแตนแต่กบถูกงูกินและงูก็ถูกเหยี่ยวกิน นะครับอันที่2อันที่3ทางเดิมมากบแต่กบ ถูกเหยี่ยวกินไปเลย ไม่ผ่านงูอันนี้ห่วงโซ่อันที่3และห่วงโซ่สุดท้ายก็คือต้นข้าวไปหนู แล้วก็ไปเหยี่ยว ห่วงโซ่อันที่4แปลว่าอันนี้มี4ห่วงโซ่จริงๆนะครับดีมาก แค่นั้นแหละใครงงเรื่องการนับจำนวนห่วงโซ่นะครับฝึกข้อนี้ไว้เรื่องเพราะว่าเรื่องการนับจำนวนห่วงโซ่เนี่ยข้อสอบออกเยอะนะครับออกเยอะซึ่งหลายคนทำไม่ได้งงไม่เคยนับนะครับดูบางคนดูแค่ว่าอะไรกินอะไรแล้วอะไรไม่ได้กินอะไรแค่นั้นนะครับเรื่องนี้ข้อสอบออกเยอะนะครับเราลองมาเขียนดูห่วงโซ่อันที่1อันที่1มีอะไรบ้าง อันที่1ก็เกิดจากต้นข้าว ไปไหน ไปหนอน ไปไหนไปนก ไปไหน ไปงูและไปไหน ไปเหยี่ยว นะครับห่วงโซ่อันที่2เริ่มจากข้าวไปไหน ไปตั๊กแตน ไปไหนต่อไปกบ ไปไหนต่อไปงูแล้วไปไหนต่อ ไปเหยี่ยว ห่วงโซ่ที่3เริ่มจากข้าว ไปไหนต่อ ไปตั๊กแตน ไปไหนต่อ ไปกบแล้วก็ไปไหนต่อครับ ไปเหยี่ยว ห่วงโซ่ที่4สุดท้าย ข้าว ไปหนู แล้วก็ไป เหยี่ยว แค่นั้นเองเลยจบนะครับเรียบร้อย4ห่วงโซ่จริงๆนะครับจดลงไปนะ <coughs> ครูกบถามได้ไหม น้องเซนลูกน้องเซน น้องเซนเปิดไมค์ได้ไหมเซนลูก
ได้ครับ
เซน ดีมาก บอกครูกบได้ไหมแล้วจากสายใยอันเนี้ย ใครคือผู้ผลิตลูก
ต้นข้าวครับ
เก่งมากผู้ผลิตคือต้นข้าวนะครับต่อมาเปปเปอร์เปปเปอร์ เปปเปอร์ลูก
ครับ
ใครคือผู้บริโภคลำดับที่1
หนอนครับ
ผู้บริโภคลำดับหนึ่งมีกี่ตัวหนอนตัวเดียวเปล่ามีอะไรอีก
มีหนอนตั๊กแตนแล้วก็หนูครับ
ดีมากนะครับถูกต้องต่อมาน้องเกรซน้องเกรซ น้องเกรซ น้องเกรซ ในห่วงโซ่อาหารอันเนี้ย มันมีตัวไหนบ้างครับที่เป็นได้ เป็นผู้บริโภคมากกว่า1ลำดับ ตัวไหนครับที่เป็นผู้บริโภคมากกว่า1ลำดับมีตัวไหนบ้าง
อืม
ตัวไหนที่เป็นมากกว่า1ลำดับ
อืม
ตัวไหนที่เป็นมากกว่า1ลำดับ
อืม
<laughs> เธอกบครับทับปากกานะเกียรติจังขอโทษทีเผลอ <laughs> ใคร ตัวไหนที่เป็นผู้บริโภคมากกว่า1ลำดับ เข้าใจความหมายผู้บริโภคมากกว่า1ลำดับไหม
หนูไม่เข้าใจ
โอเคไม่เป็นไรคำว่าผู้บริโภคมากกว่า1ลำดับหมายถึงว่าเป็นผู้บริโภค ลำดับที่3ก็ได้หรือไม่เป็นก็ลำดับที่4ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น หากเราดูในสายใยที่4นะครับดูในห่วงโซ่ที่4เนี่ย ไล่จากนี้ไปตรงนี้จะพบว่าเหยี่ยวเนี่ยเป็นผู้บริโภคลำดับที่2หากดูในเส้นทางนี้ แต่หากดูในเส้นทางนี้จะพบว่าเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่3แบบนี้แปลว่าเป็นผู้บริโภคมากกว่า1ลำดับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นทั้งผู้บริโภคลำดับที่2และเป็นทั้งผู้บริโภคลำดับที่3ไม่พอนะเป็นผู้บริโภคลำดับที่4ด้วยหากมาทางนี้ถูกไหม ผู้บริโภคลำดับที่1ผู้บริโภคลำดับที่2ผู้บริโภคลำดับที่3และผู้บริโภคลำดับที่4แปลว่าเหยี่ยวเนี่ยเป็นทั้งผู้บริโภคลำดับที่2 3 4เนี่ยไปได้ทั้ง3ตัวเลยนะครับแบบเนี้ยที่ครูกบถามเนี่ยคือข้อสอบก็ชอบออกแนวนี้ว่าตัวไหนเป็นผู้บริโภคเป็นทั้งผู้บริโภคลำดับที่3และเป็นทั้งผู้บริโภคลำดับที่4อะไรประมาณนี้ครับ